องค์การอนามัยโลกเตือน ประชากรวัยรุ่นหนุ่มสาวกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลก เสี่ยงต่อการสูญเสียการได้ยิน จากพฤติกรรมการใช้หูฟัง
ก็คือถ้าการใช้หูฟังที่เป็นระยะเวลานานๆนะคะ หรือว่าใช้หูฟังในระดับเสียงที่มันดังเยอะนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ตัวประสาทหูเนี่ยทำงานได้แย่ลงนะคะ หรือเรียกว่าประสาทหูเสื่อม หรือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือเรียกว่าหูตึงนั่นเองค่ะ เป็นเพราะว่าเสียงที่ดังนานๆ หรือดังมากเกินไปเนี่ยค่ะ มันจะไปทำลายเซลล์ประสาทหูที่อยู่ในอวัยวะรูปก้นหอย ก็จะทำให้เซลล์ประสาทตรงนี้เสียหายได้ค่ะ หูฟังถ้าแบ่งหลักๆ ก็จะมีแบบ earphone นะคะ ก็คือแบบที่สอดเข้าไปในหู กับแบบที่เป็น headphone ก็คือครอบหู แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีแบบที่เป็น bone conduction ก็คือไม่ได้ยุ่งอะไรกับหู แต่ว่าใช้การนำเสียงผ่านกระดูก จริงๆแล้วทั้ง 3 แบบเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมาก คือถ้าฟังดัง ฟังนาน ทั้ง 3 ตัวล้วนแล้วแต่ทำให้ประสาทหูเสื่อมได้หมดเลยทุกอัน แต่ headphone เนี่ยอาจจะไกลจากหูชั้นในของเรามากกว่าตัว earphone นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวระบบของ headphone เนี่ยมักจะมีตัวตัดเสียงรบกวน หรือที่ว่าเรียกว่า noise cancelling อะค่ะ ดีกว่าแบบของ earphone นะคะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องเปิดดังมากเพื่อที่จะเอาชนะเสียงสิ่งแวดล้อม หูฟัง earphone แบบที่เรียกว่า in ear นะคะ ที่ใส่เข้าไปในหูเลยเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้กับตัวหูชั้นในมากกว่า headphone ด้วยความดังที่เท่ากัน ระยะเวลาที่นานเท่ากันตัว headphone ดูจะถนอมหูเรากว่าค่ะ ปกติตัวอุปกรณ์แต่ละชนิดอะค่ะ ค่าความดังสูงสุดจะอยู่ประมาณ 105-110 เดซิเบล ซึ่งความดังระดับนี้ค่ะ แค่ 5 นาทีเนี่ยก็เป็นอันตรายกับหูเราแล้ว ปกติก็จะใช้กฎที่เรียกว่า 60-60 ก็คือเปิดไม่ให้ดังเกิน 60% ของความดังสูงสุด แล้วก็ระยะเวลาการฟังก็คือควรจะพักทุกๆ 60 นาที อาจจะพัก 10 นาทีแล้วค่อยมาฟังใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เสียงวิ้งวิ้งเหมือนจิ้งหรีดนะคะ หรือมีเสียงดังผิดปกติในหู บางคนอาจจะเป็นซ่าซ่าอย่างนี้นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเปิดเท่าเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้ยินละ ต้องเปิดเสียงอุปกรณ์ทั้งหลายให้ดังมากขึ้น หรือบางคนก็คือคนอื่นทักแล้วค่ะว่าไม่ค่อยได้ยินนะ ดูต้องแบบฮะอะไรนะ บ่อยขึ้นสื่อสารกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่องเงี้ยค่ะ ก็ควรที่จะมาตรวจแล้วค่ะว่าการได้ยินเนี่ยสูญเสียไปบ้างหรือยังค่ะ คือจริงๆ เวลาที่เราได้ยินเสียงดังอะค่ะ มันจะมีแบบดังตุ้มเดียว แล้วการได้ยินก็แย่ลงเลย แล้วก็ดีขึ้นมาใหม่ได้ กับดังตุ้มเดียว แล้วก็แย่ถาวรไปเลย กับค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไอ้กลุ่มที่สะสมไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ มักจะไม่คืนแล้วค่ะ ก็คือแย่ยังไงก็อาจจะแย่อย่างนั้นละ เพียงแต่เราจะทำยังไงให้มันไม่แย่ลงเร็วกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นที่จะต้องใส่หูฟังนะคะ ควรที่จะเลือกหูฟังที่มีระบบตัดเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ฟังเปิดระดับไม่เกิน 60% ของความดังสูงสุด ฟังครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรจะประมาณ 60 นาที แล้วก็จะมีการพัก 10 นาทีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกว่าการได้ยินแย่ลงนะคะ รู้สึกว่ามีเสียงวิงวิงผิดปกติที่ในหูเนี่ยก็มาพบหมอได้เลย เพื่อที่จะได้ตรวจทางหูคอจมูก ตรวจหู แล้วก็ตรวจการได้ยินค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว ค่ะ
อย่าให้ความสุนทรีเกินพอดีทำให้สุขภาพหูเสื่อม เพราะถ้าหูเสื่อมแล้วอาจรักษาไม่หายไปตลอดชีวิต รู้แล้วรอด